สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้ามาสู่ช่องของ MANGMU BINDEI และวันนี้นะคะเราก็จะมา Reaction นะคะกับตัว The Documentary EP ที่ 5 ของซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งใน EP นี้เนาะเขาจะมีการเล่าเกี่ยวกับเบื้องหลังของการออกแบบเสื้อผ้านักแสดงที่เล่าถึงการเติบโตของตัวละคร ผ่านการพัฒนาการแต่งกายของตัวละคร แล้วก็เบื้องหลังการถ่ายทำ sequence อารมณ์ใน EP ที่ 4 ที่บิวกิ้นและพีพีต้องทำลายข้อจำกัดตัวเองอย่างมากเพื่อถ่ายทอดความสัมพันธ์ของเตและก็โอเอ๋วให้คนดูรู้สึกมากที่สุด ซึ่ง รู้สึกมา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 กเลยนะคะ กับ EP ที่ 4 เนาะคือทำให้เราอินตามไปแหละกับซีนไม่ว่าจะเป็นซีนเลิกกันเอยหรือว่าซีนที่ หลังจากร้องเพลงที่ทะเลาะกันแล้วคือฟาดดอกไม้เพียเพียเพีย คือ ทั้งสองคนคือถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากเลยนะทำให้เราอินตามไปเลยเนาะกับตัวละครเตและก็โอเอ๋ว เอาเป็นว่าเบื้องหลังนะคะสองคนนี้จะทุ่มเทขนาดไหนเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ พี่หวาน
ครับ
แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะตอนแรกที่เห็นพี่หวานอะ
ครับพี่ณัฐบุตร
ใครชื่อใครก็ไม่รู้ ใน EP 4อ่ะมันก็จะมีตัวละครเป็นผู้จัดการดาราคนนี้จะเป็นแบบเหมือนแมวมองด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกพี่ออมไปว่าเฮ้ยพี่ออมหาบทนี้ให้หน่อย ซึ่งพี่ออมเขาก็จะยึดหลักคำพูดของพี่ยง นักแสดงสมทบที่ดีที่สุดคือนักแสดงสมทบที่เอาชีวิตจริงเขามาเล่นซึ่งพอเป็นบทผู้จัดการดาราพี่ออมก็เลยมองหาเป็นแบบผู้จัดการดาราจริงๆเลยอะไรเงี้ยก็ได้พี่หวานเจี๊ยบมา
ตอนนี้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์
แล้วหนูไปอ้อนอะไรเขาแล้วลูกพีพี
ดารา เขาค่อนข้าง beyond ทำไมไม่ให้ผมไปแค่ แรกเลยการเป็นนักแสดงอะค่ะ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือรูปร่างหน้าตาค่ะ ถือว่าแบบติ๊กถูกทุกข้อ แต่ว่าเรื่องนิสัยหรืออะไรเราต้องมาขัดเกลากันอีกสักนิดนึงค่ะ
คุณผู้จัดการ
ถือว่าเราทำได้ดีค่ะ
ที่จริงก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าพี่หวานแบบจะเล่นได้แบบขนาดนี้เหมือนกัน
เขาเล่นธรรมชาติมาก
ใช่ใช่พี่หวานเล่นแบบ
เล่นธรรมชาติมาก
เป็นตัวเองมากแล้วเป็นธรรมชาติมากแล้วก็ไม่ได้ยากเลยในการทำการบ้านใช่มันจริงจริง
มันจริงอ่ะมันจริงมากใช่หมายถึงผมว่าพอเขามาเล่นเป็นผู้จัดการแล้วเขาก็เป็นผู้จัดการอยู่แล้วหมายถึงวิธีการพูดหรือว่าอะไรเขาเป็นธรรมชาติมากมันเลยทำให้จริงๆแล้ว
ๆใช่เออ
มันช่วยเราได้มากเหมือนกันในทุกซีนมันเพียวอ่ะหมายถึงสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาทำทุกอย่างมันเพียวอ่ะมันจริงอ่ะ
ดูชุดเขาซะก่อนโปสการ์ดมาก
แซ่บเวอร์กับชุด
เป็นการแบบชุดแบบของคนมีความรักเพราะว่ามีหัวใจล้อมรอบ
เตรียมตัวนะ คนอื่น
เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมและทุกอย่างเราทำงาน กับสไตลิสต์คือพี่ไมค์ซึ่งทำมาตั้งแต่ part 1แล้วแหละอะไรเงี้ย พี่ไมค์เขาก็เริ่มตั้งแต่แรกเขาก็มาขายคอนเซปต์ไอเดียของเขาก่อนเลยอะว่าแบบพอเขาอ่านบทเสร็จปุ๊บเขามองว่าแต่ละตัวละครมันจะมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ part หนึ่งมันเริ่มต้นจากแบบเด็กวัยรุ่นมากๆสองคนที่ยังแบบเหมือนเพิ่งเติบโต ช่วงนั้นเราก็จะแบบมีการดีไซน์ สีลงไปที่ชุดเป็นสีนี้นะของนี้สีนั้นของคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีการถ่ายเทของสีกันเกิดขึ้น
คิดถึง part หนึ่งเลยอ่ะ คิดถึงทะเลคิดถึงภูเก็ต คิดถึงสัญญาต่างๆที่ถ่ายทอดออกมา
เราสามารถแบบใส่เสื้อสีนี้เพื่อแสดงออกถึงสิ่งนี้ไปเลยว่าแบบเรารู้สึกยังไงเพราะว่าเราแบบ
คิดถึงจริงๆ
fix สีมาให้มันแต่พอใน part 2เราโตขึ้นอะไรเงี้ยแต่งอย่างนี้เพราะว่ามันไม่เคยแต่งแบบนี้มาก่อนปะแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยแหละ ก็รู้สึกว่ามันยังมีความเป็นแบบหลีกเดิมอยู่หรือว่าก็ไปกับเพื่อนนิดนึงแต่ก็ไม่เตะไม่ตัวเองไม่อะไรเพราะว่าเปลี่ยนหมดเลยลายก็ไม่ได้ลายดอกเป็นลายกราฟิก พอโตแล้วเราใส่เสื้อผ้าหรือเราแต่งตัวไปไหนอะตามโอกาสแล้วก็มันมีอเจนดาในตัวเองว่าแบบทำไมเราถึงแต่งตัวแบบนี้
นี่ มือถือกลับมาให้มันหน่อย
เหมือนพอเรามาอยู่ที่ใหม่สถานที่หรือสิ่งของที่เราซื้อมันก็คือที่ใหม่พอมันเข้ามาหาลัยแล้วมันมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มันก็ชัดเลยว่าแบบใครสนใจในอะไรมากแค่ไหน
ไม่เป็นไรครับ ผมเห็นพี่ประสบความสำเร็จ
คืออะไรอย่างนั้น
ผมก็ดีใจ
อะไรอย่างนั้น
อะไรอ่ะแก
แต่เป็น character artist นะ
กินแกเล่นอะไร อ่ะเด็กน้อย อื้อหือแต่ลุคนี้คือหล่อเวอร์
โอ้เอ๋สนใจแต่งตัวเป็นคนชอบแต่งตัวบวกกับ สิ่งที่ตัวเองอยากเรียนหรือค้นพบตัวเองอีกแบบ
เดี๋ยว ในชีวิตจริงก็คือ
เราว่าตอนนี้มันเหมือนแบบเสื้อผ้ามันค่อนข้างแบบไม่มีเพศเราเลยอยากให้แบบไม่ต้องไปแบบว่าเธอใส่เสื้อผู้หญิงอะไรเงี้ยเราว่าไม่มันเหมือนแบบ เรากล้าใส่อันนี้แล้วมันเหมาะกับเราจบไม่ต้องแบบอันนี้คือเสื้อผู้หญิงอันนี้คือเสื้อผู้ชาย
โอ้โอ้โอ้เสื้อลูกเสื้อเปิดลูก แต่ costume คือดีมากเลยนะ
ใน EP 4อ่ะมันก็จะมีเป็น sequence หนึ่งยาวๆเลยเป็น sequence อารมณ์ล้วนๆของตัวละครเตกับโอเอ๋วอะไรอย่างเงี้ย
ฉากนี้อีกแล้วอ่ะนี่ฉากนี้คือกินใจมาก อืม ฟาดอีก
ซีนที่มันเป็นการคาราโอเกะร้องเพลงปาร์ตี้ปิดโปจริงๆมันจะมีการถ่าย2รอบคือเป็นการ reshoot แหละซึ่งมันเกิดจากการว่าสถานที่ที่เราเป็น reshoot มันคือที่ทูบาร์เป็นที่ที่จริงๆก็วางไว้แต่แรกแต่ด้วยการถ่ายทำคิวถ่ายมันมีจำนวนจำกัดเราต้อง ยกซีนเนี่ยถ่ายอยู่ที่เดิมก็คือห้องเวิร์กช็อปที่มสวเปลี่ยนจากร้านเหล้ากลายเป็นปาร์ตี้กันเล็กๆในห้องเวิร์กช็อปนั่นแหละแล้วก็กินชาบูอะไรกันบางครั้งกอดคอโฟกัสมันก็ไม่ต้องอยู่กับโอเอ๋วก็ได้แค่ทำท่าเป็นอย่างเงี้ย โฟกัสเราอยู่กับใจ ตัวเองคุณคิดก็ได้หรืออะไร
อ่ะอ่ะอืมอืม
ทะเลสีดำ จะทำเช่นไร
ร้องสดใช่ไหม
โอ้เป็นไร
กูขอคืนนะ
โอ้ มึงจะไปเข้าห้องน้ำเหรอ มึงแค่อยากเจอแม่งอ่ะ มึงคิดว่ากูโง่เหรอ มึงคิดว่ากูโง่เหรอ มึงคิดว่ากูโง่เหรอ
โอ้โห พีวีคือใส่สุดมาก
ไม่เป็น เจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บใช่ไหม
พระอยากเห็นคือเอาดอกไม้ฟาดหัวด้วยซ้ำนะแต่ว่าพีพีก็ไม่กล้าฟาดหัวเราเลยบอกโอเคงั้นฟาดแถวๆไหล่พีพีก็จะไม่กล้าฟาดไหล่เพราะกลัวแบบกินเจ็บแบบพีพีจะไม่กล้าตีอ่ะ
โอ้ยเขาเป็นห่วงกันอ่ะเนาะ
ตรงหัวก็ได้ เข้าใจ เข้าใจไม่เป็นไรแถวๆนี้ก็ได้ แถวๆนี้แหละแต่อย่าลงมา ไม่งั้นมันจะไม่พาไม่ได้
ภาพไม่ได้
นี่นะ
เดี๋ยวเขาคือใดๆก็ตามเดี๋ยวเขาจะป้องกันเอง
โอ้โหพีพีก็แบบก็ห่วงแหละครับคือถ้าฟาดโดนหัว
แต่บิวกินอาจจะบอกว่าไม่เจ็บเลยแต่จริงๆเดาว่าบิวกินคงจะเจ็บแหละแต่ว่าบิวกินตัดสินใจบอกว่าไม่เจ็บเพื่อให้การถ่ายทำมันดำเนินต่อไปแบบไม่ต้องมาหยุดชะงักหรืออะไรประมาณนี้มั้ง
มันก็เจ็บเหมือนกันนะ
คือจริงๆมันไม่ได้แย่ด้วยนะถ่ายมาตอนแรกก็รู้สึกว่าทุกคนเล่นดีแต่ว่าพี่โยเขาก็เสนอว่าพอเขามาดูฟุตจริงๆแล้วเขารู้สึกว่ามันดูไม่สนุกจริงอ่ะถ้างั้น reshoot ไหมก็กลับไปที่ร้านเดิมอ่ะที่เราเคยมองกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคกลับไปถ่ายที่นั่น
นี่ว่าถ่ายที่ร้านแล้วคือแบบดูอินมากกว่านะ
จริงๆในเรื่องน่าจะโดนตัด แต่ว่าที่ถ่ายมาคนที่เลือกเพลงนี้คือโอเอ๋วโอเอ๋วเป็นคนเลือกเพลงนี้เองมันคงเป็นคำถามของโอเอ๋วแหละที่อยากจะเน้นย้ำกับเต๋ครั้งหนึ่งว่าเธอจะจับมือฉันต่อไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเพลงที่ร้องในนั้นนะคือเพลงไม่กินเผ็ดของพี่จตุรงค์
กิน
ล้อเล่นจะบ้าแล้ว
ไม่ทะเลสีดำไม่ทะเลสีดำที่จริงที่ซีน
ไม่น่าตัดฉากนั้นออกเลยนะอยากเห็น
ยากนะเพราะว่ามันเหมือนซีนใน EP 1อันแรกเลยที่ว่า เราพูดถึงเรื่องโอเอ๋วแล้วเราร้องไห้แบบไม่รู้ตัว
พี่พีต้องเล่นเป็นโอเอ๋วจะเจอซีนแบบนี้บ่อยๆเช่นซีนแบบซีนที่มันตรงข้ามอ่ะเหมือนซีนมันหวานแต่ต้องเล่นให้เศร้ามันเป็นซีนตรงข้ามต้องเล่นแบบตรงข้ามอ่ะ
เนื้อหาของเพลงทะเลสีดำถ้าเราฟังจริงๆอ่ะมันคือเพลงรักนะ
ทางข้างหน้าไม่ได้สวยงามขนาดนั้นแต่สิ่งที่ดีคืออย่างน้อยเรามีกัน
เรามีกันอยู่ตรงนี้
เรา ถึงมันจะยากเราจะผ่านมันไปด้วยกัน
อะไร
เรามีกัน
ซึ่งมันคือเพลงรักนะแต่สุดท้ายมันพี่ต้องร้องไห้ในเพลงรัก มันก็เลยแบบยากนิดนึงตรงนี้
อื้อหือ ไม่ชินกับลูกร้องไห้พี่บอสก็ยังคงอยู่นะคะกับการแบบ
ผมว่ามันโฟกัสหลายอย่างหมายถึงเราต้องมากับความรู้สึกของซีนที่ผ่านมาความรู้สึกของตัวละครแล้วเราต้อง มาร้องเพลงซึ่งเราต้องมีการเตรียมการในการร้องเพลงและโฟกัสกับการร้องเพลงเป็นสมาธิอีกส่วนหนึ่งและสมาธิอีกส่วนหนึ่งคือเราต้องอยู่กับเหตุการณ์ด้วยมันต้องเล่นให้ออกหมดนะหมายถึงมันสำคัญตรงที่ ถ้าเกิดว่าเราเล่นแต่สิ่งที่อยู่ในหัวเรามันจะไม่จริงถ้าเราเล่นแต่ตรงหน้าไม่มีหัวมันก็จะไม่จริงแล้วเราก็ต้องร้องเพลงไปด้วยอันนี้เป็น physical ด้วยอะไรมันเลยเหมือนเราโฟกัสหลายอย่างแล้วมันแต่ละอย่างมันไปคนละทางหมด โอ้
มึงจะคุยอะไรอีกอ่ะ มึงต้องแก้ไม่รู้ไม่เห็นอีกเท่าไหร่อ่ะ มึงโง่มากใช่ปะ มึงโง่มากใช่ไหมอ่ะ
เต๋อะเขาต้องรับรู้ถึงความเจ็บปวดของโอเอ๋วเพราะฉะนั้นโอเอ๋วยิ่งตีแรงเท่าไหร่เขาจะยิ่งรู้ว่านั่นคือความเจ็บปวดของโอเอ๋วที่มันเบอร์มันเท่าไหนหรืออะไรประมาณนี้เราก็เลยอยากเห็นภาพของการปะทะของดอกไม้ใส่ตัวเขา แล้วสีหน้าของเขารู้สึกยังไงตอนที่ดอกไม้ปะทะตัวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่สีหน้าของการเจ็บอ่ะมันจะเป็นสีหน้าของการรู้ว่าเธอเจ็บขนาดนั้นหรืออะไรประมาณนี้
เจ็บสิเจ็บมากด้วย อืมเขาเป็นห่วงกันละเนาะ
เราเอาดอกไม้ไปฟาด ซึ่งฟาดจริงๆนะแล้วก็ฟาดแรงด้วย
แล้วฟาดหลายรอบด้วยพอ reshoot
แล้วฟาดหลายรอบด้วยใช่แล้ว
ก็ฟาดไปแล้วที่หนึ่งก็มาฟาดใหม่อีกที่หนึ่ง
ฟาดไปกี่ช่อนะฟาดไปประมาณ6ช่อ
เยอะ
5ช่อแล้วแบบฟาดรอบหนึ่งกี่รอบนะ4-5
ใช่ฮะ
รอบ
ใช่ครับ
หลังจากที่ทะเลาะกันครั้งนั้นแล้วก็เต๋ก็พยายามที่จะตามหาโอเอ๋วที่สุดท้ายแหละที่คิดได้ว่าโอเอ๋วอาจจะมาก็เลยมาที่บ้านคิวแล้วก็เพราะว่าโอเคโอเอ๋วมาอยู่ที่บ้านคิวจริงๆ
คิวเปิดประตูเดินออกมาเจอเต๋ยืนอยู่ก็คุยกัน แล้วก็พาเข้าบ้าน
คุยตรงนั้นใช่
ใช่ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ทำให้โอเอ๋วเสียใจ แต่มันตั้งใจใส่มาง้อ ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า มันจะง้อด้วยเสื้อตัวนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่เสื้อตัวนี้คือ part หนึ่งอะถ้าใครดูนะจะแบบรู้เลยอะอีเสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อที่ตรงชายหาดอะเนาะ
ไม่ยอมคุย ไงก็ไม่ตอบ ไงก็ไม่รับอะ
ที่ทำให้แบบ
ไปรอมาที่ห้องก็ไม่เจอ
โอเอเสียใจ
แต่กูอยากไปขอโทษมันอะ
เอ๊ะ
ไอ้เต๋
เออจริงจริงคิวพูดถูก คิวพูดถูก
มันจะพุ่งมากัดแล้วเนี่ย
หายใจหายใจ
แหมกินแกจะกลัวอะไรที่ชานอ้อยทีมโอโม่ยังไม่กลัวแม็กกี้ยังไม่กลัว
กูไม่อยากให้มึงเข้าไปเจอมันนะ กูร้องไห้ไปอาทิตย์แล้ว
สิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือโอเอ๋วเปลี่ยนสีผมแหละจากที่ทำผมแดงก็กลับมาจริงๆมันเป็นภาพสุดท้ายที่เราตั้งใจอยากจะให้ทั้งสองคนมาเจอกันในสภาพที่ basic ขึ้นอย่างเต๋อย่างเงี้ยก็จะใส่เสื้อเชิ้ตลายดอกชบามาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเราว่าเต๋เองถึงภาพลักษณ์ภายนอกเขาจะกลับมาเหมือนเดิมมากๆเหมือนแต่งตัวมาแบบสมัยอยู่ภูเก็ตเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า โอเอ๋วก็รู้แหละว่าในใจเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยไปจนเราเลิกกันเถอะพอเลิกกันเถอะก็อาจจะเข้าไปแตะตัวเขาได้บ้าง จับขาหรือจับอะไร
เดี๋ยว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 
เขาหรืออะไรเงี้ย มันก็ต้องเปลี่ยนท่านะไม่เอาท่านี้
ได้
แล้วก็น้องๆก็ทำกันบ้านมาดีนะหมายความว่าเรารู้สึกว่าเล่นเทคแรกๆก็อารมณ์มาเต็มมากฟูมไฟเบอร์หนักมากทั้งสองคนเลยนะร้องไห้กันแบบเหนื่อยอ่ะ
พีพีลูก
ขอโอกาสได้ไหมอ่ะ เรามาเริ่มกันใหม่อีกครั้งได้ไหมอ่ะ
อืม
ได้ไหม ขอได้ไหมอ่ะ ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่เอ
เทคนั้นถ่ายกันแบบเราว่ามีถึง10 นาทีอะเต๋เวอร์ชันนั้นที่บิวกินเล่นก็เขาไม่ยอมไปอะจะอยู่ต่อให้ได้แล้วเขาก็ดูเหมือนเต๋ตอนสมัยเด็กมากๆซึ่งเราก็ชอบทุกคนชอบเราว่าทีมงานก็ชอบเหมือนแบบว่าพี่ใหม่ผู้ช่วยอะไรเงี้ยมาแอบกระซิบเราบอกว่าแบบยืนดูไปในเซตก็ร้องไห้ไปหรืออะไรเงี้ยตามบิวกิน แต่ว่าตัวเราเองอะรู้สึกว่าไม่ได้เรายังรู้สึกว่าแบบยังไม่ได้เราชอบนะแต่เรารู้สึกว่ายังขอร้องให้มันนิ่งนิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไปบอกบิวกินว่ามันโตแล้วอะไรเงี้ยมันขึ้นปี 3แล้วมันน่าจะมีความแตกต่างขณะเดียวกันคือเราก็ยอมรับในสิ่งที่เขาพูดเหมือนกันนะ สิ่งที่เขาพูดเราต้องคิดตามนะมัน make sense อะไรอย่างเงี้ยเขามีเหตุผลของเขาว่าเขาไม่มีวันลืมเราได้เพราะที่นี่มันสบายใจ มันจะต้องพามลงและคิดมาแล้วตกผลึกมาแล้ว ว่าเหมือนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เรานั่งคิดอยู่กับตัวเองเนี่ย
แล้วตรงนี้ไม่เหวี่ยงแล้วเนาะ
ใช่เรานั่งคิดมาแล้วว่าเราจะเลิกกับมัน หรืออะไรอย่างเงี้ย
งั้นก็ไม่ใช่เวเหวี่ยง
ใช่มันเป็นเหมือนแบบ ซึมลึกมากกว่า เราอยากเลิกเราอยากคุยดีๆว่าทำไมเราต้องเลิก
กูไม่เคยคิดจะเลิกกับมึงเลยนะเว้ย มันไม่เคยอยู่ในหัวกูเลยอ่ะ มึงจะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ กูขอโทษ ไปให้พ้นหน้ามึงสักที กูอยากเห็นหน้ามึงแล้วอะ
ทั้งสองคนก็เล่นเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลดระดับความฟูมฟายลงแต่ว่ามันยังมีความเจ็บปวดมากๆเท่าเดิมแค่ไม่ได้โวยวายไม่ได้ร้องขอไม่ได้อะไรมากมายมันเป็นแค่การมองหน้ายื้อเขาด้วยสายตาแทนอะไรประมาณนี้มั้งซึ่งเรารู้สึกว่ามันดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมันดูเป็นเต๋ที่เคารพการตัดสินใจของโอเอลมากขึ้น
หน่วง นิ้วเท้าลูกเก่งเลยขนาดนั้นนะ
EP นี้มันก็จะเป็นแบบดราม่าล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยมีการ เคลียร์ใจกันได้แสดงออกถึงความเสียใจความสับสนความขอโทษซึ่ง EP เนี้ยมันต้องอาศัยการแสดงมากๆแล้วทั้งบิวกิ้นทั้งพีพีก็สามารถถ่ายทอดการแสดงที่เรารู้สึกว่า perfect นะสำหรับเราเรารู้สึกว่า 100% ให้บิวกิ้นให้พีพีเลย
โอ้ คุยกับก่อน มึงจะไม่เข้าห้องน้ำเหรอ มึงแค่อยากเจอแม่อะ
โอ้ย กอดกันกอดกันลูกกอดกัน เปลี่ยนจากวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์ อ่ะเที่ยง อ้าวเปลี่ยน เฉย งง ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกับตัว The Documentary EP ที่ 5 ของซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2 เนาะซึ่งใน EP นี้เขาก็จะเล่าเกี่ยวกับ เครื่องแต่งกายต่างๆที่ยังคงความของ character ของใน part 1อยู่เนาะอย่างเช่นชุดของเต๋เงี้ยยังคงมีความแบบ สไตล์ของเต๋อยู่อย่างเสื้อฮาวายอะไรเงี้ยคืออีเสื้อฮาวายนี่คือเป็นตัวแบบมหาภัยเลยนะแบบ อีเสื้อลายดอกชบาสีแดงเนี่ยตั้งแต่ part 1ละคือ เป็นเสื้อที่แบบ แกใส่มาง้อหรอแต่ว่าเสื้อนั้นน่ะแกทำแบบทำลายโอเอ๋วใน part 1มากเลย แล้วก็ช็อตไอ้ที่เต๋ตกใจหมาคือไม่ใช่เต๋ตกใจหมาสิบิวกิ้นตกใจหมา คือแกจะตกใจอะไรขนาดนั้น คือที่กับโอโม่ที่กับแม็กกี้ที่กับชันอ้อยทำไม ไม่เห็นตกใจขนาดนี้เลยดูออกจะรักแบบ รักเอยแบบหอมจับมาหอมมันได้อะไรอย่างงี้ได้ อ๋อเขาเข้าใจแหละว่าเป็นหมาตัวใหญ่เนาะแล้วคือไม่คุ้นชินอาจจะก็ตามนั้นเนาะ แล้วก็พี่หวานคืออีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เนาะสำหรับ EP ที่ 4 ที่ว่ามาร่วมแสดงกับ นักแสดงเนาะกับบิวกิ้นพีพีซึ่ง เนียนมากเลยค่ะพี่หวานคือแสดงได้เนียนมากเลยเนาะกับการเป็นผู้จัดการซึ่งก็เป็นผู้จัดการอยู่แล้ว คือพี่หวานก็คือได้ข่าวว่าในซีรีส์เรื่องนี้เนาะคือพี่หวานเล่นฟรีด้วย คือยอมใจจริงๆเนาะซึ่งก็พี่หวานก็ถือว่าเป็น แฟนคลับตัวยงเนาะสำหรับบิวกิ้นพีพีเลยคือ ก็ ยอมใจพี่หวานเลยค่ะคือเป็นแม่ทัพที่ดีนะคะแต่ว่าในตัวซีรีส์ก็อาจจะเป็นผู้จัดการที่แบบเข้มงวดนิดนึงก็ ยังไงก็อย่าลืมดูเนาะว่า EP หน้าพี่หวานเขาจะมาแบบ มีบทบาทอะไรในซีรีส์อีกบ้างเนาะ แล้วก็ใน EP นี้เนาะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าฉาก ได้มีการถ่ายทำ2รอบเนาะก็คือรอบแรกก็คือถ่ายทำที่ตึกที่อาคารเรียนซึ่งเป็นเหมือนกินเลี้ยงชาบูแบบภายในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็มันก็โคกันในระดับหนึ่งแหละแต่ว่านี่ว่านะฉากที่ในร้านอาหารอะที่แบบเปลี่ยน location อะดีกว่าเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบอินมากกว่าเพราะว่า ในทั้งตัว dialogue เลยทั้งตัวบทเลยคือมันส่งให้มากกว่าเนาะสำหรับฉากที่เปลี่ยนมาจากมหาลัยเนาะเปลี่ยนมาเป็นฉากร้านอาหารซึ่ง มันก็ดูแบบ make sense กว่าอย่างเงี้ย แล้วก็คือบิวกิ้นกับพีรับส่งอารมณ์กันได้ดีมาก โอ้โหน้องแบบสุดจริงๆอ่ะแต่ว่าก็คือไม่อยากตีบิวกิ้นแรงเพราะว่ากลัวบิวกิ้นเจ็บก็ เขาสองคนคือห่วงใยดูแลกันอย่างดีเลยเนาะ ก็ขอให้รักกันอย่างนี้เป็นนานๆนะคะก็ รักในแบบ อย่างนั้นแหละ ก็ยังก็ขอให้ทั้งสองคือดูแลอย่างนี้ไปนานๆเนาะก็คือคอย support กันอย่างนี้ไปตลอดไปนะคะแล้วก็ฉากเลิกกันถือว่า เป็นอะไรที่แบบ หลายคนก็อินไปตามๆกันเนาะกับฉากนี้ซึ่ง นี่ก็อินกันแหละฉากเลิกกันอะซึ่งในการถ่ายทำรอบแรกเนาะก็เหมือนว่าบิวกิ้นยังคงแบบเนี่ยปล่อยร้องไห้โฮออกมาแล้วคือเปลี่ยนมาเป็นการถ่ายทำรอบที่2ก็คือ เหมือนพี่มีนอยากทำให้มันนิ่งขึ้นก็คือเหมือนไม่ได้ไปฟูมไฟอะไรมากเหมือนแบบตอนเตะภาคแรกที่แบบฟูมไฟหนักๆเหมือนเป็นเด็กเงี้ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมูดอารมณ์ที่แบบดีมากขึ้นก็คือทำให้เราเหมือนเข้าใจตัวละครว่า ทั้งสองตัวละครเนี่ยโตมากขึ้นแล้วนะคือไม่ได้เป็นเหมือนเด็กก็คือ เตยังมีความเข้าใจว่าเข้าใจอารมณ์ของโอเอ๋วว่าที่โอเอ๋วมันบอกมาทั้งหมดก็เตก็เข้าใจอะไรอย่างนี้แล้วก็ในเบื้องหลังนี้เนาะเราจะได้เห็นถึงการทำงานของบิวกิ้นแล้วก็พีพีที่ เรียกได้ว่าทุ่มเทแบบเต็มที่จริงๆอ่ะคือน้องรับส่งอารมณ์กันได้ดีมากก็คือ แต่ว่าถือว่าในซีรีส์จะแบบเครียดขนาดไหนแต่ว่านอกจอคือน้องๆเขารักกันก็ ถือว่าดีแล้วค่ะคือ ก็ พัฒนาฝีมือกันต่อๆไปเนาะสำหรับบิวกิ้นกับพีพีที่ตอนนี้ก็ถือว่า advance ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วกับในฐานะนักแสดง แล้วก็เหลืออีกหนึ่งตอนสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็ The Documentary ด้วย EP ที่ 5 แต่ว่า EP ที่ 5 เขามีการบอกมาแล้วว่า จะเปลี่ยนเป็น on วันอาทิตย์ตอนเที่ยงตรงเนาะยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ บ๊ายบาย